ทบทวนเนื้อหาคณิตศาสตร์ม.ต้น เข้าใจง่าย เทคนิคพร้อมตะลุยโจทย์เรื่องหรม.และครน.สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่สรุปให้จะมาสรุปเนื้อหาแบบกระชับเข้าใจง่าย เรื่องหรม.และครน.เพื่อให้น้องๆฟังสำหรับทบทวนทำความเข้าใจและเพิ่มความมั่นใจในการเรียนมากขึ้น เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเรามารู้จักกับตัวประกอบ ตัวประกอบคือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นๆได้ลงตัว และจำนวนนับที่หารจำนวนนับตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปได้ลงตัว เราจะเรียกว่าเป็นตัวประกอบร่วม ต่อมาที่เราต้องรู้จักเลยก็คือตัวหารร่วม ตัวหารร่วมนั้นก็คือจำนวนนับที่มากที่สุดที่สามารถหารจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัว หรือนั่นก็คือตัวหารร่วมมาก เราเรียกเขาสั้นๆว่าหรม.หารร่วมมากนั่นเอง คราวนี้เรามาลองดูกันซิว่าเราจะมีวิธีการหาหรม.ได้กี่วิธี เริ่มด้วยวิธีที่ 1 การแยกตัวประกอบ วิธีที่ 2 การหาตัวประกอบ วิธีที่ 3 การหารสั้น และสุดท้ายวิธีที่ 4 การหารแบบต่อเนื่องแบบยูคลิดนั่นเอง มาเริ่มหาหรม.ด้วยการหาตัวประกอบกันเลย เริ่มจากหาจำนวนนับที่สามารถหารจำนวนนั้นๆลงตัวก่อน แล้วเราถึงหาตัวประกอบร่วม ขั้นตอนสุดท้ายดูว่าจำนวนนับตัวไหนเป็นตัวประกอบร่วมที่มีค่ามากที่สุด จำนวนนับนั้นก็คือหรม.ที่เราตามหานั่นเอง เรามาลองดูตัวอย่างการหาหรม.ด้วยวิธีการหาตัวประกอบ ให้หาหรม.ของ 6 และ 14 วิธีที่ง่ายที่สุดพี่จะเรียงตัวเลขจาก 1 ถึง 6 และ 1 ถึง 14 สังเกต 1 จะเป็นตัวประกอบของจำนวนนับทุกจำนวน ต่อมาเรามาดูซิว่าจำนวนนับ 1 ถึง 6 จำนวนใดหาร 6 ได้ลงตัวบ้าง ก็จะได้ 1 2 3 และ 6 หาตัวประกอบของ 14 ก็ทำวิธีเดียวกัน ดูซิว่าจำนวนนับ 1 ถึง 14 จำนวนใด หาร 14 ได้ลงตัวบ้าง เราก็จะได้ 1 2 7 และ 14 ทีนี้เรามาลองดูว่าจำนวนนับใดที่หารทั้ง 6 และ 14 ลงตัว ก็คือเลขที่เราจับคู่ได้หรือมีทั้ง2แถวนั่นเอง นั่นก็คือ 1 กับ 2 ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นตัวประกอบร่วมหรม.ที่เราตามหาคือจำนวนนับที่มากที่สุดที่สามารถหารจำนวนนับ 6 และ 14 ลงตัว คำตอบของเราก็คือ 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้นหรม.ของ 6 และ 14 คำตอบคือ 2 วิธีถัดมาคือการหาหรม.ด้วยการแยกตัวประกอบ วิธีการคือหาจำนวนเฉพาะที่คูณกันแล้วได้เท่ากับ 6 และ 14 นั่นก็คือ 6 จะได้จาก 2 คูณ 3 และ 14 จะเท่ากับ 2 คูณ 7 ตัวคูณที่มีเหมือนกันทั้ง 6 และ 14 คือ 2 นั่นก็คือ 2 เป็นตัวประกอบร่วม เพราะฉะนั้นหรม.ของ 6 และ 14 จากการแยกตัวประกอบคือ 2 วิธีที่ 3 การหาหรม.ด้วยการหารสั้น เราหาตัวหารที่หารทั้ง 6 และ 14 ลงตัวและเป็นจำนวนเฉพาะ นั่นก็คือ 2 หาร 6 ได้ 3 และ 2 หาร 14 ได้ 7 ไม่สามารถหาจำนวนนับที่หารได้ทั้ง 2 ตัวได้ลงตัว ทำให้การหารสิ้นสุดลง คำตอบที่ได้คือหรม.ของ 6 และ 14 คือ 2 นั่นเอง วิธีถัดมาคือการหารต่อเนื่องแบบยูคลิด ใช้หาหรม.ของจำนวนนับ 2 จำนวนที่มีค่ามากๆ เรายกตัวอย่างให้หาหรม.ของ 413 และ 649 เริ่มจากการตั้งหารยาวและทำตารางแบบยูคลิด ใส่ตัวเลขน้อยไว้ช่องหน้าคือตัวหารและเลขมากใส่ช่องถัดไปเป็นตัวตั้ง นำเอา 649 ตั้งหารด้วย 413 จะได้ 1 ครั้ง นำมาลบกันเหลือเศษ 236 ต่อมานำตัวหารตัวแรกคือ 413 มาใส่เป็นตัวตั้งถัดไป หารด้วยเศษคือ 236 จะได้ 413 หารด้วย 236 จะได้ 1 ครั้ง นำมาลบกันจะเหลือเศษ 177 ใส่ในตาราง ถัดมานำเอาตัวหารตัวที่ 2 คือ 236 มาหารด้วยเศษคือ 177 จะได้ 1 นำมาลบกันเหลือเศษ 59 ต่อมานำตัวหารตัวที่ 3 คือ 177 ตั้งหารด้วยเศษ 59 จะได้ 177 หารด้วย 59 จะได้ 3 ครั้ง 59 คูณ 3 ได้ 177 เมื่อนำมาลบกัน 177 ลบ 177 เท่ากับ 0 ไม่เหลือเศษ แสดงว่าเราได้คำตอบคือ 59 ที่เป็นตัวหารร่วมมากหรือหรม.ของ 413 และ 649 เทคนิคการทำให้เริ่มจากนำตัวเลขมากตั้งหารด้วยตัวเลขน้อย หารไปเรื่อยๆจนกว่าจะลงตัวหรือไม่เหลือเศษ ถ้าเกิดยังเหลือเศษอยู่ให้นำเศษมาตั้งหารหรือเป็นตัวหารหารไปเรื่อยๆจนลงตัวนั่นเอง จบไปแล้วกับการทบทวนเรื่องหรม.กับวิธีการหาทั้ง 4 วิธี คราวนี้เรามาทบทวนเรื่องครน.กันบ้างครน.คือตัวคูณร่วมน้อย ซึ่งหมายถึงจำนวนนับที่หารด้วยจำนวนนับตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไปได้ลงตัว หรือกล่าวตามนิยาม ครน.คือจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่จำนวนนับเหล่านั้นสามารถหารลงตัว วิธีการหาครน.มี 3 วิธีด้วยกัน คือ 1. การหาตัวคูณร่วม 2. การแยกตัวประกอบ และ 3. การตั้งหารสั้น เรามาทบทวนกันทีละวิธีเลย เริ่มจาก 1 วิธีการหาตัวคูณร่วมให้หาครนของ 6 และ 14 เริ่มจากการหาผลคูณของ 6 จะประกอบด้วย 6 12 18 24 30 36 42 48 และต่อไปเรื่อยๆ นั่นก็คือสูตรคูณแม่ 6 นั่นเอง คุณไม่เอ่ย ไปเรื่อยๆ เราเอาแค่ 8 ตัวก่อนนะคะ ถัดมาหาผลคูณของ 14 บ้าง นั่นก็คือ 14 28 42 56 70 ก็คือผลคูณของแม่ 14 นั่นเอง น้องๆ เห็นไหมเอ่ยว่าทั้ง2แถวมีเลขอะไรเหมือนกัน นั่นก็คือ 42 แสดงว่า 42 เป็นตัวคูณร่วมของ 6 และ 14 หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ 6 และ 14 สามารถหาร 42 ได้ลงตัวนั่นเอง แสดงว่าคำตอบของเราคือครนของ 6 และ 14 คือ 42 ต่อมาวิธีการหาครนด้วยการแยกตัวประกอบ เราหาด้วยการหาจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบของ 6 และ 14 เริ่มจาก 6 ประกอบด้วย 2 คูณ 3 ได้ 6 และ 14 เท่ากับ 2 คูณ 7 เท่ากับ 14 ทีนี้เรามาจับคู่ 2 แถวเลขไหนที่มีเหมือนกันทั้ง 2 แถว วงให้เขารวมร่างกันเป็น 1 เดียวจะได้ 2 3 7 จับมาคูณกันทั้งหมดเลยจะได้ 2 คูณ 3 คูณ 7 นี่ก็คือคำตอบที่เราตามหาครนของ 6 และ 14 คือ 42 นั่นเอง วิธีสุดท้ายวิธีการตั้งหารเราใช้หารสั้นนำ 6 และ 14 เป็นตัวตั้ง หาจำนวนเฉพาะที่สามารถหารเลขทั้ง2จำนวนลงตัว คือ 2 2 หาร 6 ได้ 3 และ 2 หาร 14 ได้ 7 เราไม่สามารถหาจำนวนใดมาหาร 3 และ 7 ลงตัว เพราะว่า 3 และ 7 ก็คือจำนวนเฉพาะแล้ว เรานำเลขตัวเลขที่ได้ทั้งหมดคือ 2 3 7 มาคูณกัน ก็จะได้คำตอบคือครนของ 6 และ 12 คือ 42 นั่นเอง ความสัมพันธ์ระหว่างหรมและครน ถ้าหรมและครนของ A และ B คือ B และ K ตามลำดับ จะได้ว่า A คูณ B เท่ากับ D คูณ K อันนี้เอาไว้ใช้ทำโจทย์ปัญหาด้วยนะคะ ชอบออกสอบเหมือนกันนะ เป็นไงกันบ้างคะกับสรุปเนื้อหาหรมและครนคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้พี่ได้เลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่สรุปให้และ hammyplaylearn ด้วยนะคะ